เริ่มแล้วค่ะ
ป๊าป๊า happy birthday นะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะ
ว้าวมอบให้ป๊ากันเต็มเลยแล้วเราล่ะ
จ้า
การงานรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยทำอะไรก็เฮงเฮง
เฮงเฮงจ้า
อาซิน
รักจ้า
อาคอ ไว้ป้าสุขภาพแข็งแรงอยู่กับผมไปนานๆอะไร
อาคิดนะจ๊ะ อ่า
โอเค thank you
พี่ พี่เซนบ้างให้พี่เซนถือบ้างพี่เซนบอกมาพี่ทยาเร็วพี่ทยาเร็ว
หนูโกหกกับแม่ไม่ต้องหรอก
พี่เซนไม่ต้องนะแม่จะวางแล้วเราก็ร้องเพลง
ขอให้ป้ารวยๆมีตังค์เยอะพอแล้วก็
พูดอะไร
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหรอจ๊ะ
ขอให้ป้าเลิกเป็นความดัน
ไม่เป็นความดันนะเป็นสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
ไม่มีโรคไม่มีภัยไม่มีภูมิ
อาเซน อาเซน
มันหนูถืออะ
อ่ะ
เนาะ ขอให้ป๊ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่กับพวกเราไปนานๆ
ยิ้มยิ้ม
และขอให้พวกเราโตมาเป็นลูกที่ดีให้ป๊ามีความสุข
โอเค
เป็น
อาเซน่า
เด็กดีให้ทำให้ป๊าป๊ามีความสุข
สาธุ
อาเซน่าให้ป้าได้
เป็นเด็กกตัญญูนะ
นะจ๊ะเด็กกตัญญู
ขอให้ป๊าป๊าร่างกาย
ร้องเพลง
นะจ๊ะ
ขอให้ป๊าป๊าร่างกายแข็งแรง
ร้องเพลง
Happy
Happy birthday
Birthday to you
birthday to you เท่าไหร่ Happy
Happy birthday to you
Happy
Happy birthday Happy birthday
มานี่มานี่
Happy birthday to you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 
Happy birthday to
Happy birthday to
ยิ้มสวย
you
you
ก่อน
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
Happy birthday to you.
you
หนูกะว่าหนูเก็บตังค์ประมาณ30 บาทโอ้โหหนูอดซื้อเลย
สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองไม่เจ็บไม่จนอับเพียง เดี๋ยวจะย่าเร็วจะย่ากับน้องเร็ว
ป๊าอวยพรหลับตาอวยพรไวๆหน่อยป๊า
โอ้โหเหม็นมาก หลายคนจัด
หอม
เปิดไฟ
เดี๋ยว
Happy birthday to you
To you.
เย้ไปนะไปนะ
เอ้
เปิดไฟให้น้องเลย
นี่คือวันเกิดใน1 นาทีนะคะบ๊ายบายค่ะ จะน่าจะเป่าอีกเหรอ
คนพูดว่า
เปิดไหมคะ
เป่า
โอ้โหเทียน
เทียนมันหลุดลงไปไอ้เค้ก
นั่งขอนั่งนะ
เห็นละลาย
เดี๋ยวทุกคนมาดู
อ้าว
เค้กละลายไวมากแม่จ๋า
เค้ก
ไม่งั้นป้ากิน
อันนี้จ้านี้
เข้าไปแน่
เค้กมินิมอลเค้กมินิมอลอันนี้เรามาแบบเวอร์ชันหลายแบบเผื่อใครอยากกิน
นี่คือช็อกโกแลตนะป้าชอบกินเค้กอะไร
เดี๋ยวดูฉันเอาให้นะ
อุ้ย
ป้าชอบกินเค้กมะพร้าวเนาะ
เราจะกินเค้ก
ช็อกโกแลตมะพร้าวชอบหมดเลยเนี่ย
น้าเมื่อกี้พี่หนูกิน
นี่คือของขวัญที่แม่ซื้อให้ป้านะคะ คืออะไรคือคอกนะคะ
น้ำหอม น้ำหอม
คอกคอก
ซื้อรองเท้าให้ไปแล้วนะ
นาฬิกาเหรอ
ซื้อรองเท้า
ป้าเจ้าของวันเกิดป้าบอกถ้าชอบอย่าลืม
กุหลาบของ เซนชีว่าพี่
ฮะ
ถ้าชอบอย่าลืมกด
กุหลาบซิน
อ๋อนะครับวันนี้ก็ เป็นคลิ
ถ้าชอบไป
ปพิเศษ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ทะเลาะกันซีนมีตรงนู้นไง
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย